อ่าครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราสองคนนะครับ อยู่กันหน้าร้านสหกรณ์เกษตรศาสตร์จำกัดนะครับ
อ่าซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่ใกล้กับหอพักและใกล้กับโรงอาหารนนท์ซีฟู้ดนะคะ
อ่า อ่า
ตรงนี้สหกรณ์ตรงนี้จะเป็นสหกรณ์หน่วยย่อยสาขาย่อยนะคะ
อ่าใช่ครับและสาขาใหญ่นะครับ จะอยู่ที่
นู่น
ศูนย์เรียนเรียนรวมสองนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
อ่าใช่ครับ
อยู่ใกล้ๆที่เรียนเลย
ใช่ฮะแล้วเราจะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรขายกันบ้าง
ค่ะ
ครับผม อ่าครับนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในร้านสหกรณ์นะครับ ครับผมซึ่งจะมีหัวเข็มขัด
อ่า อย่างแรกเลยใช่
อ่า ใช่หัวเข็มขัดแล้วก็ไทนะครับสำหรับผู้ชายแล้วก็มีเข็มขัดให้ให้เราได้ซื้อกันนะครับ อ่าสำหรับของผู้หญิงน้องจอม
นี่นะคะสำหรับน้องนิสิตหญิงก็จะต้องมีกระดุม
อ่า
อ่า กระดุมสำหรับตีเสื้อนิสิตนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตุ้งติ้งนะคะ จะมีสองสามแบบให้เราเลือกนะคะ ซึ่งราคาจะเท่ากันเลย อ่า ลองดูได้นะคะ ค่ะ แล้วก็เข็มขัดสำหรับนิสิตหญิงนะคะ จะเป็นแบบนี้ มองเห็นหรือเปล่า นี่เป็นแบบนี้นะคะ อ่า ก็คือองค์ประกอบหลักๆนะคะสำหรับชุดนิสิตเนี่ยจะหาซื้อได้ภายในสหกรณ์เลย
อ่าใช่อ่าครับแล้วก็ภายในร้านสหกรณ์นะครับ
ค่ะ ก็
ก็จะมีของกินต่างๆนะครับ
อืม คือลักษณะเหมือนกับ
ร้านสะดวกซื้ออ่าใช่เป็นร้านขายสะดวกซื้อนะครับ
ร้านขายของชำอ่านั่นแหละร้านสะดวกซื้อทั่วไป อ่า
อ่า แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะครับ จะเป็น
นี่
อุปกรณ์
อุปกรณ์การเรียนนะคะอ่า
การเขียน ใช่ครับ
เป็นคุยมีปากกานะคะ
ครับผม ทางด้านนี้จะเป็นเครื่องเขียนนะครับ ตามมาดูครับ ทางด้านนี้จะเป็นพวกเครื่องเครื่องเขียนครับ
กระดาษ เอ สี่สมุดเรามีให้หมดนะคะ
อ่าใช่
ยังลบปากกาดินสอ
ใช่ครับผม